พ่อช็อกญาติแจ้งลูกชายที่เป็นแรงงานไทยในอิสราเอลดับทั้งสอง คน พ่อใจสลายทำใจไม่ได้หลังญาติแจ้งสองลูกชายแรงงานไทยในอิสราเอลที่พักในแคมป์20 กว่าคนไม่มีใครรอดรอฟังทางการไทย เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 10 ตุลาคม 66 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายรำเพยกุศรำอายุ 62 ปีชาวบ้านโคกสูงม.6 ต.โนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นบิดาของนายอภิชาติกุศรำอายุ 29 ปีและนายพงเทพกุศรำอายุ 26 ปีสองพี่น้องแรงงานไทยที่ทำงานในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่อิสราเอลว่าขณะนี้ได้รับแจ้งจากหลานชายที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลแต่อยู่คนละแห่งกับลูกชายว่าลูกชายสองคนเสียชีวิตแล้ว โดยมอบหมายให้หลานชายนำชื่อที่อยู่สถานที่ทำงานออกตามหาลูกชายทั้งสองคนที่ทำงานในฟาร์มเลี้ยงสัตว์หลานชายได้ประสานงานกับคนไทยที่อาศัยในอิสราเอลที่สื่อสารภาษายิวได้ให้ช่วยตามหาลูกชายทั้งสองคนและผู้ประสานงานได้พาไปหานายจ้างของลูกชายซึ่งทางนายจ้างแจ้งมาว่าคนงานที่พักในแคมป์20 กว่าคนไม่มีใครรอดเพราะผู้ก่อการร้ายเข้าไปในแคมป์ที่พักคนงานแล้วใช้อาวุธปืนยิงทิ้งเรียงตัวทำให้คนงานในแคมป์ตายทั้งหมด นายรำเพยกล่าวอีกว่าหลังทราบเรื่องยอมรับว่าใจสลายทำใจไม่ได้แต่ก็ต้องทำใจให้เข้มแข็งรอฟังข่าวจากทางการไทยว่าจะมีชื่อของลูกชายทั้งสองคนหรือไม่ตอนนี้จิตใจว้าวุ่นไปหมดยังทำใจไม่ได้แต่ให้สติตัวเองว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็ต้องพร้อมรับให้ได้ตอนนี้คิดว่ายังจะอยู่นิ่งๆก่อนถ้าทางการไทยประกาศรายชื่อคนตายมีชื่อลูกชายออกมาก็คิดว่าจะประกอบพิธีทางศาสนาหรืออาจจะรอร่างลูกชายเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วค่อยจัดพิธีครั้งเดียว ตอนนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นและนายอำเภอหนองสองห้องเดินทางมาพบที่บ้านจึงบอกเล่าเรื่องที่รับทราบจากหลานชายที่ทำงานในอิสราเอลให้ทราบซึ่งทุกฝ่ายก็ยืนยันว่าจะดำเนินการช่วยเหลือคนไทยทั้งคนที่รอดชีวิตที่ต้องการกลับไทยรวมถึงร่างผู้ตายกลับมาที่ประเทศไทยโดยเร็ว